Samsung Galaxy S24 Ultra ครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานมาแล้วก็รู้สึกว่ามันคือตัวที่เป็นสเปคแรงในปี 2024 บอกเลยว่ามันครบมันจบมากในการใช้งานครับ คือ body คือสวยงามจริงครับ นี่ให้ดูครับ คือเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ ตัวกล้องผมกล้องหลังสามารถถ่ายสูงสุดคือ2 ล้านพิกเซลผมบอกเลยว่ามัน work มาก เครื่องสวยจริง เครื่องสวยมากครับ เป็นสีที่เป็นไทเทเนียมแล้วผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ หน้าจอก็สีสันคือใช้งานได้ครับ ผมบอกเลยว่าหน้าจอคือโคตรสุดเลยสีสันถือว่ารับได้มากครับ แล้วก็พี่ชอบครับผม ขอบจอมันเต็มจอดีมาก คือ S24 Ultra ผมขอบจอมันจะไม่โค้งมนนะครับผมเหมือนกับ S23 Ultra รุ่นนี้คือมันข้อดีคือถ้าขอบจอมันโค้งมนน่ะมือเรามันจะไม่ลั่นนะครับผม ก็คือเรากดตรงนี้มันเต็มมือดีครับ ทัชดีมากครับผมบอกเลยว่าทัชหน้าจอคือดีจริงครับ เป็นตัวสมาร์ทโฟนที่ใช้งานมาคือรู้สึกประทับใจมากสำหรับตัวนี้ครับ ปุ่มต่างๆครับในการกดถือว่ากดง่ายครับ รูปภาพที่พีไปถ่ายมา skin tone นี้ไว้ใจได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าหายห่วงมาก โคตรสวยครับ อันนี้ซูม 100 เท่าครับ อันนี้เห็นไหมในการซูมโคตรเทพครับ คือพี่อยู่ไกลมากผมสับตัวนี้นะ ถือว่าสุดยอดจริงครับ นี่อันนี้พีนะครับผมอยู่ตรงนี้นะ ดูครับนี่พีอยู่นะครับผม แล้วพีซูมไปถึงดอกบัวที่ตรงอยู่หนองน้ำได้ซึ่งมันไกลมากครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ กล้องซูมโหดมากบอกเลยว่ากล้องตัวนี้คือโหดจริงสับเพีย ตัวนี้ผมชิป Snapdragon ผมตัว 8 Gen 3 ครับ เล่นเกมบอกเลยว่าปรับสูงสุดโคตรสบายครับ ROV ลื่นหัวแตกครับผมสำหรับตัวนี้ลื่นหัวแตกจริงในการใช้งานครับ พี่เล่นเกมตัว Genshin Impact PUBG Mobile นะครับผมแล้วก็เกมแบบต่างๆครับ บอกเลยว่ามันโอเคมาก ROV โคตรทัชโคตรดีเลยหน้าจอแบบเนี้ยคือมันเต็มมากครับ เล่น Facebook สำหรับพี่อะพี่ชอบมากนี่ครับ ทิ้งก่อนแปลภาษาบอกเลยว่า AI รุ่นนี้คือทำงานดีมากดูครับ ดูในการปัดไปปัดมาครับของรุ่นนี้ ถือว่าสุดยอดมาก สุดยอดจริงครับ แล้ว AI ผมทำงานแบบออฟไลน์ด้วยนะผม เช่นพีผมจะพิมพ์ในการ keyword นะครับพิมพ์ข้อความนี่ครับ อันนี้พิมพ์พีครับผมจะขอพิมพ์แบบข้อความนะนี่ครับ ก็พิมพ์นะครับผมข้อความนี่ เช่นพีผมจะ search หาอะไรอยู่ตรงสถานะผม พีก็พิมพ์ว่าผมทำการเปิด AI ปึ๊บปึ๊บเป็นไทยครับ พิมพ์ว่า ดีปึ๊บแล้วกด enter ครับปึ๊บเป็น good คือมันสุดยอดมาก โคตรสุดครับ แล้วก็เวลาพูดผมมันพูดได้อย่างดีจริงครับ แล้วก็แปลแบบ real time ให้เราเลยครับ นี่ เห็นไหม คือแบบ real time มาก ซึ่งพีโคตรชอบผมในการแปล work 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 เอาตรงว่ามัน work มาก AI ทำงานดีจริง อันนี้ขอยืนยันเลยว่า AI ทำงานดีมากครับ ชอบอะในการแปลภาษาของตัวนี้ครับ work work ตั้งแต่ใช้งานมาก็เป็นอะไรที่ประทับใจจริงครับผมสำหรับตัวนี้ สวย ปุ่มต่างๆนี้ชอบมากคือเรื่องกล้องครับ บอกเลยว่ากล้องที่ใช้งานมา นี่ ดูปึ๊บ อันนี้ ultra wide นะครับผม 1x 3x 5x นี่ 30x 100x ครับผม คือมันซูมได้โหดมาก โหดจริง นี่ work ครับ บอกเลยว่า work มาก วิดีโอครับผมบอกเลยว่าการสั่นคือโคตรดีครับ ให้ดูวิดีโอครับผม ดูนะวิดีโอนะ ดูครับผม อันนี้พี่จะเปิดโหมด Active นะครับผม นี่ UHD นะครับผม เปิดได้สูงสุดก็คือ 60 เฟรมนะครับผมในการเปิด ดูนะ ให้ดูเลย นี่ครับ ให้ดูเลยว่าพีทำการกระโดด ดูครับผม นี่ ให้ดูนะครับผมว่าเป็นไงบ้าง นี่ดู การสั่นคือโหดมาก โอ้โห โคตรโหด โหดจริงๆ บอกเลยว่าโหดมาก กล้องคือโคตรเทพครับ การสั่นเทพกว่าตัว S23 Ultra มากๆเลยอ่ะ โห สุดยอดมากเลย ตัวนี้บอกเลยว่า work มาก ปากกาก็ใช้งานได้อย่างครบครันนะครับผม